สวัสดีจ้า เด็กๆสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4กลับมาพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะในคลิปออนไลน์ EP 6 ไปนะคะนักเรียนได้รับความรู้มากไหมเอ่ยคุณครูคิดว่าถ้าเราตั้งใจเราก็จะได้รับความรู้มากใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบก็นำ คลิปเรียนออนไลน์นะคะใน EP 7 มาให้ลูกๆได้เรียนรู้กันอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ พบอีกแล้วกับปริศนาคำทายพิชิตสมองนะคะลูกส่วนมากคุณครูจะได้นำปริศนาคำทายมาให้ลูกๆได้สนุกสนานเพราะเราเข้าสู่เนื้อหาเกินไปเราก็จะไม่ได้ความสนุกสนานใช่ไหมคะลูกก่อนอื่นเราต้องมาประลองสมองกันก่อนนะคะพร้อมที่จะประลองกับครูและยังถ้าพร้อมแล้วเด็กๆฟังโจทย์อ่านไปพร้อมกันนะคะโจทย์บอกว่า กลางวันมีแต่ตัว จะมีหัวตอนกลางคืนอะไรเอ่ยติ๊กตอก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  คิดไม่ออกมาเฉลยพร้อมกันนะคะ เฉลยว่าหมอนนะคะลูกสังเกตคำด้วยนะคะหมอนมีตัวอะไรสะกดสังเกตดูกลางวันมีแต่ตัว พอกลางคืนเป็นยังไงคะมีหัวถึงหมอนนั่นเองหมอนนะคะลูกข้อนี้ ข้อที่สองข้อที่สองอะไรเอ่ยกินทางก้นพ่นทางปาก อะไรเนาะกินทางก้น มีเหรอคะกินทางก้นคนเราคงไม่กินทางก้นนะลูกนะ สัตว์ก็ไม่กินทางก้นนะ อย่าคิดมากเลยเฉลยกัน กินทางก้นพ่นทางปากก็คือปืนนะคะเอ๊ะทำไมกินทางก้นเพราะว่ากระสุนปืนก็ใส่ทางข้างหลังลูกเขาเรียกว่าก้นนะคะแล้วพ่นทางปากก็คือทางข้างหน้าเคยดูไหมเวลาเขายิงปืนนะคะ ข้อที่3กะลาซีกเดียวเดินข้ามทะเลได้โอ้โหกะลานี่จะเดินข้ามทะเลได้ไหมคะ คิดออกแล้วยังคำตอบ เฉลยดีกว่าเนาะกะลาซีกเดียว เดินข้ามทะเลได้ก็คือพระจันทร์นะคะคำว่ากะลาเนี่ยไหมลูกจะเป็นซีกเป็นเสี้ยวแล้วข้ามทะเลได้จริงๆเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยอยู่บนท้องฟ้า พระจันทร์ก็เดินหมุนไปเรื่อยๆนะคะลูกเขาเรียกว่าพระจันทร์นะคะพิชิตข้อต่อไปกันดีกว่าเนาะอะไรเอ่ยขึ้นรถมาจากนครสวรรค์คนลงที่ลพบุรี อ่ะคนลงที่ไหนมากที่สุดโอ้ยขึ้นมาจากนครสวรรค์แต่คนลงที่ลพบุรี คนลงที่ไหนมากที่สุด ติ๊กตอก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 อ๋อได้ไหมคะ เฉลยอ่ะบันไดเห็นไหมลูกเวลาเขาขึ้นรถแล้วเวลาเขาลงเนี่ยเขาต้องลงที่บันไดก่อนใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นบันไดนะคะข้อนี้คำถามกวนโอ้ยนะคะลูกเอาข้อต่อไป ข้อต่อไปบอกว่าอะไรเอ่ยขึ้น15ค่ำงามล้ำเวหาส่องแสงงามตาเรียกว่าวันใดอะอะไรวันขึ้น15ค่ำอ๋อเราน่าจะรู้นะคะข้อนี้ขึ้น15ค่ำเขาเรียกว่าวันอะไรลูก เฉลยเลยนะคะวันเพ็ญวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงนะขึ้น15ค่ำนะคะอ่ะข้อต่อไป อะไรเอ่ยกลมเป็นมันคนใช้ทุกวันชื่อมันหน้าหัวอ่ะ ชื่อมันหน้าหัวแสดงว่าตลกไหมคะ สงสัยชื่อตลกหรือเปล่านักแสดงไหมอ่ะอย่าเดาเลยนะเสียเวลานะมาเฉลยกันเลยนะคะเฉลยว่าขันเป็นไงลูกกลมเห็นไหมลูกขันมีลักษณะกลมเป็นมันก็คือพลาสติกมันแววคนใช้ทุกวันชื่อมันหน้าหัวก็คือขันขันแปลว่า ตลกนั่นเองนะคะภาษาบ้านใต้ภาษาใต้บ้านเราเรียกว่าหัวลูกอ่ะข้อต่อไป นะคะ อะไรเอ่ยบ้านก็ไม่ใช่ปลูกไว้บนเสาเดียว อ่ะอะไรนะข้อนี้บ้านก็ไม่ใช่ปลูกไว้บนเสาเดียวอ่ะ ส่วนมากเราจะมีนะคะอ่ะสิ่งนี้ มาเฉลยดีกว่าเนาะคำตอบคือศาลพระภูมิศาลพระภูมินะคะลูกเห็นไหมคะลูกบ้านก็ไม่ใช่มีอยู่เสาเดียวนะไว้บนเสาเดียวนะคะอ่ะข้อต่อไปกันดีกว่าเนาะอะไรเอ่ยลูกเขยก็ไม่ใช่ลูกสะใภ้ก็ไม่เชิงไม่ใช่ทั้งลูกเขยไม่ใช่ทั้งลูกสะใภ้ยังไม่ได้เป็นลูกเขยลูกสะใภ้กันเลยก่อนที่จะมาเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ เฉลยแล้วคู่มั่นนะคะเห็นไหมลูกเรายังไม่ได้แต่งงานเราก็ยังไม่ได้เป็นลูกเขยลูกสะใภ้นะคะ อ่ะข้อต่อไป อะไรเอ่ยมี3อักษรแปลว่ายักษ์คนรู้จัก1พยางค์3อักษรก็คือ3ตัวนะคะลูกแปลว่ายักษ์อ่ะคิดได้ไหมคะข้อนี้ค่อนข้างจะให้ความรู้หน่อยนะ อ่ะเฉลยดีกว่าเนาะ คือมารเห็นไหมลูกมารแปลว่ายักษ์นะคะเรามีพยางค์เดียวอ่านว่ามารนะคะลูกข้อต่อไป ใบหยักหยักลูกรักเต็มต้นมะละกอก็ไม่ใช่ โอ้ใบหยักหยักมะละกอก็ใบหยักใช่ไหมคะอ่ะแต่เขาบอกว่า มะละกอไม่ใช่นะข้อนี้ติ๊กตอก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 เฉลยต้นตาลต้นตาลสูงมากเลยลูกอ่ะอันนี้ลูกตาลก็อร่อยนะคะเรานำไปกินทำน้ำหวานนะคะเย็นๆเชื่อมลูกตาลเชื่อมนะคะอ่ะข้อต่อไป อะไรเอ่ยอยู่บนฟ้าข้อนี้อะไรเอ่ยอยู่บนฟ้าลูกดูง่ายๆลูกไม่ต้องคิดมากเลยไม่ต้องไปเงยที่ฟ้านะคะดูที่คำว่าอะไรเอ่ยอยู่บนฟ้าข้อนี้เป็นคำถามกวนโอ้ยอีกแล้วตอบวรรณยุกต์โทวรรณยุกต์โทลูกเห็นไหมไม้โทนั่นเองอยู่บนฟ้าไม่ใช่บนท้องฟ้า อ่ะข้อนี้ขำๆนะคะอ่ะข้อต่อไป อะไรเอ่ยกินทางไส้ไฟลุกแดง กินทางไส้ไฟลุกแดงเลยนะคะลูกอ่ะ ติ๊กตอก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  เฉลยว่าเทียน ตรงกลางเทียนเนี่ยจะมีไส้อยู่ใช่ไหมคะลูกพอเราจุดไฟนี่มันก็จะเป็นไฟลุกแดงไส้มันก็ค่อยหมดไปเรื่อยๆนะคะอ่ะ ข้อต่อไปถามว่า ปลาอะไรขี้เกียจ ปลาอะไรขี้เกียจโอ้ยข้อนี้คำถามกวนโอ้ยเหมือนกันปลาอะไรปลาทูเหรอหรือว่าปลา กระพง ก็ไม่ใช่เฉลย ปลาวาฬข้อนี้มันกวนโอ้ยตรงไหนคะปลาอะไรขี้เกียจปลาวาฬแต่จริงๆวาฬนี่ก็คือขอช่วยถ้าวาฬนอหนูนะคะเป็นคำถามกวนโอ้ยเขาเรียกว่าวาฬนั่นเองคือขอช่วยเพื่อนเราขี้เกียจเราก็ต้องขอช่วยเพื่อนเขาเรียกว่าคำถามกวนโอ้ยนะคะข้อนี้อ่ะข้อต่อไปไอ้นี่ก็กวนโอ้ยเหมือนกันสนุกสนุกนะลูกนะ อ่ะถามว่าเบคแฮม โดนใบแดงแล้วไปเป็นอะไร เบคแฮม โดนใบแดงแล้วไปเป็นอะไรคะ ไปเป็นอะไรนักฟุตบอลใช่ไหมคะเบคแฮมเนี่ยถ้าเขาโดนใบแดงเขาจะไปเป็นอะไรอ่ะเฉลย เป็นทหารนักเรียนสังเกตดูทหารนี่เวลาเขาหยิบใบดำใบแดงอะลูกพอหยิบได้ใบแดงทบ1เป็นทหารนะคะข้อนี้กวนโอ้ยมากเลยล่ะค่ะอ่ะข้อต่อไป อะไรเอ่ยแปลว่าหญ้าเต่านำหน้าเณรตามหลัง คำนี้นะคะลูกแปลว่าหญ้าเต่านำหน้าเณรตามหลังโอ้คำนี้ เรามาดูเฉลยดีกว่านะอย่าคิดมากเลยนะ เฉลยคำว่าตรินนะคะตรินเต่านำหน้าเห็นไหมลูกต่อเต่าอยู่ข้างหน้าพอเณรนำหลังนอเณรเป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลังเขาเรียกว่า ตรินแปลว่าหญ้านะคะลูก จบแล้วสำหรับปริศนาคำทายที่กวนโอ้ยมากๆวันนี้นะคะเรามาสรุปคำกันดีกว่าว่าเราได้ความรู้อะไรจาก ปริศนาคำทายนี้นะลูกนะอ่ะมาดูคำว่าหมอน หมอนนะคะปืนพระจันทร์ บันได ขัน คู่มั่นศาลพระภูมิมารต้นตาลวรรณยุกต์โท เทียนทหาร วานวันเพ็ญแล้วก็ตรินนะคะคำเหล่านี้สังเกตดูว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราสะกดแม่กลนะคะตัวสะกดจะอยู่ในแม่กลหมดเลยเขาเรียกว่าคำมาตราแม่กลค่ะ เรามาดูความหมายกันนะคะคำมาตราแม่กลคืออะไรมาตรากลหรือมาตราแม่กลเหมือนกันนะคะลูกมาตรากลคือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะแล้วก็ยังมียอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิงลอจุลาเป็นตัวสะกดอีกด้วยซึ่งพยัญชนะเหล่านี้ออกเสียงเหมือนมีนอหนูสะกดก็คือคำมาตรากลนะคะ คุณครูนำคำมาตรากลพยางค์เดียวง่ายๆไม่ยากนะคะซึ่งเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะมาเลือกให้นักเรียนได้อ่านกันเนาะมาอ่านพร้อมกันนะคะ ยืนเวนสวนงานบ้านโจรควรนวลปานแหวนสาร วานขัน ดินบุญอ่านเขียนเพียนเทียนโดนครวนหั่นโหนแขน มาร ทั้งหมดนี้เป็นคำมาตรากลพยางค์เดียวนะคะ ต่อไปเฟรมนี้เป็นคำมาตรากล2พยางค์คุณครูก็เลือกมาให้นักเรียนได้อ่านทบทวนกันนะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะเด็กๆปัญญา อาหารลำธาร วิญญาณ บุญคุณละคร สัญญาวิจารณ์พานโรงกำนันเจริญยุคน โบราณเทวัน กันดารทมินอุบลเผอิญ ลำเค็ญอสูร บริวาร บริการ บริเวณปฏิภาณปฏิญาณอนุสรณ์ จราจรรัฐบาลสารบัญ วิตฐานทรมาน ราษฎรบริหาร ปริมาณพเนจรกัลยา ยโสธรคำทั้งหมดนี้เป็นคำมาตรากล3พยางค์นะคะลูก เนื้อหาจบไปแล้วในมาตรากลและคำมาตรากลนะคะพอเป็นกระแส สำหรับ ใน EP 7 นะคะลูก ทีนี้เราต้องทบทวนสมองก็คือทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเติมมาตรากลเติมคำมาตราแม่กลนั่นเอง คุณครูมีคำพยางค์หน้ามาให้แล้วลูกก็เติมอย่างเช่นคำที่1จรา จราอะไรคะลูกแม่กลจราจร คำที่สองละ นึกไม่ออกละอะไร เราก็เปิดไปดูข้างหน้าละ คอนเห็นไหมคะลำลำลำธารคำที่คุณครูยกตัวอย่างจะมีอยู่หลายคำที่มาเป็นคำตอบได้นะคะยากไหมคะเด็กๆสายชั้นป .4 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าไม่ยากก็ตั้งใจทำนะคะเด็กๆทำในกระดาษ A4 หรือสมุดก็ได้ลอกโจทย์และคำตอบนะคะลูกแล้วค่อยส่งคุณครูนะ ทีนี้การบ้านเนี่ยก็เหมือนกับเราอยู่โรงเรียนและครูให้การบ้านไปทำที่บ้านนะเมื่อกี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะอย่าเพิ่งขี้เกียจนะคะเด็กๆอ่ะการบ้านให้ทำแค่2หน้าก็คือทำในหนังสือหน้า18แล้วก็19นะคะ การเรียนที่ดีจะต้องมีแบบฝึกหัดทบทวนแล้วก็การบ้านทบทวนนะคะ การจดจำที่ดีเราต้องฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกบ่อยๆก็จะชำนาญเป็นเด็กเก่งนะคะเก่งเรียนเก่งรู้เก่งคุณธรรมนะคะคุณครูก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะเป็นเด็กดีดูแลสุขภาพอย่าไปเที่ยวทะเลถลายในกลุ่มเสี่ยงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ลูกๆเรียนอย่างมีความสุขนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย